เอาล่ะสวัสดีครับนะทุกคนวันนี้ผมจะมาร้องเพลงเจฟฟรีจาก New ฟ a c สเป็นเพลงอังกฤษแหละแต่พูดเพเพลงนี้มากไม่รู้เพราะทำไมเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาร้องเพลงให้พวกท่านผู้ชมฟังโอเคแล้เริ่มเนื้อเพลงกันแรกเลย <c oughs> Always doing it on my own, so I kinda get to it And y'all not a on what's the love and I'm doing. And for kidnapping, I'm a show, soon I'll find out we will. need to know, start to find keep people. Keep my hand on coin, I add. Hand the stuff to friends. They will rake it back, got my he stuff to fade. Keep my hand on queen, the star. Always doing on. Fear I rub wrong, time to start, we love me low, on. Cause I'm so me when you're fat. Time and love and bad, see me must be bad. your head was started day and I had 19. This is my much so that you want to see Friday, I'm still, always you know, I'm my uncle, I got a kid to leave, and he wrote one and mm He -hmm. was the way everything I'm every do, I made, stores to find I keep cool. Little stillness I an old son of father keep Yeah, go on the star, it's home, in, I'm still.

yeah well no no bit my, yeah, cool. my, my dad I do my dad I go with my dad I am me to stall I don't want no yeah you can make it long. get the in number one happy woman do not ven uh

มาเรียนสตอรี่ y มเดเ d ียนี่นี่ครับสำหรับเพลงทั้งหมดของจฟฟรินนแต่ถ้าจะเป็นจะแปลเป็นไทยแล้วก็เดี๋ยวลองแปลเป็นไทยก่อนดิทก็จะแปลว่า I อาเว o ูอินหมายความว่าทำเองตลอด So g g t อ g e t t ที่อนเออฉันต้องถานมันไปให้ได้ and to Only thing I know แล้วก็สิ่งเดียวที่ฉันรู้ is in love I am doing การรักทีสส่สิ่งที่ทำ Never give นี่นะแปลว่าอย่ายอมแพ้ไม่เคยช้าแล้วก็ till f o r e v e l is จนในที่สุดก็ได้พิสูจน์มัน Never listen to no แปลว่าไม่เคยฟังไม่ I just wanna g i v e m o v i n ฉันแค่อยากจะเดินไปต่อไป Keep my head up when I cast เงยหน้าขึ้นมาฉัน a n u p d a e f a i n หัวขึ้นแล้วข้อเท็จจริง n e v e r looking back แปลว่าไม่เหลียวหลายเหลียวหลังก็จริงเขนเป็นตัวเองในการติดตามก็ I am keep แล้วก็ keep my head up stay strong ตั้งสติไว้เข้ม เข้มแข็งเข้มแข็งไวเอาเวมู่งวิ่งก้าวต่อไปเสมอ feed iron blood รู้สึกว่าฉันไม่คู่ควร till my t o u ท h to move along บอกความคิดที่ก้าวไปข่มครับพร้อมครับน่พร้อมกันพร้อมกัน push me to be best ผลักดันตัวเองให้ที่สุด ได้ wish no รุ่นตายอย่างไม่เสียใจ be f i x e very ดูกับลมหายใจ see my stars ์ p e e d เห็นข้อความฉันเลยรื่นเพิ่มกระจาย and I have many dream ฉันจะมีความฝันมากมาย then you hit แล้วคุณตีไวรุ่นของคุณ live and very what it same ชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นพยายามค้นหาความหมายเอาเวาดูอิดทำเองตลอดไปโซ g t โซกัต so, ต so, ันเก็ตทูมิสแต่จะต้องผ่านมันไปให้ได้แอนออร่คาวฉันต้อสิ่งเดียวที่ฉันรู้ love? อิซิทูร์วันนั่นก็คือฉันที่มาที่รักสิ่งที่ทำนิว g i กิฟแอปนิววอลอย่ายอมแพ้ไม่เคยช้าทิวเฟรรี่พูดอิดจนในที่สุดฉันก็พิสูจน์มันได้ Never listen to who n o i s ฉันไม่เคยฟังไม่ <laughs> ฉันไม่เอ่อ uh, I just wanna c r e a p movie ฉันแค่อยากจะเดินต่อไป Yeah put out all this art ฉันใส่เอาศิละปะาทาั้งนี้มาออก It's my area มันเป็นยาตัวเดียวที่ของฉัน Everything I do ทุกอย่างที่ฉันทำ I am just breaking yeah ฉันแค่จริงใจใช่ I am sick b f b l i n g s i a l e ฉันเบื่อทุฉันเบื่อที่จะถูกเมาฟรีไมเอรู้สึกถึงรู้สึกดีนารีนของตัวเอง I do just want d o ฉันทำสิ่งที่ทวนทำ and hope y o u r r r e s t me in w e t me in yeah ฉันหวังว่าคุณจะเข้าใจเข้าใจฉันแล้วก็เขา้า แล้วฉันจะเข้าไปเถอะมั้ง I am Jeffrey Oya ฉันรู้สึกขอบคุณ about Oya ได้ได้ Oya oh, yeah. I am start st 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 Oya ฉันมัน่นคงไอชั้เอาเอาใช่ No remember Oya oh, yeah. ไม่มีไม่มีฉลาดโ oh, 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 şey. อ้ชอกเอาโอ้ใช่ y o u c a m มี a v e เออคุณรู้จักฉันฉันมี อริพาแต่ไม่มีทาง I really bad dem เหงาแต่เหงา I am going India แปลว่าฉันจะชนะ I don't want take love อยากได้จริง I, want, I want the r e s t o f อยากได้ของจริง Everybody listen up ทุกคนฟังทางนี้ Who's a o r y say n no? เพราะฉันพูดเพียงคำเดียว อยาวนะว่า I am c o มกอร่อ I อเอ o มกอร์ r e อาร์ฉันจะแสดงให้คนทุกคนเห็นสิ้นทาง if want it bad ถ้าคุณต้องการไม่มันไม่ดี I am g o มกอนั่ชคุณจะแสดงเห็นว่ามันไม่ที่อยู่ที่นั่นใช่ how I can get back o y e a r ฉันจะเอาคืนยังไงดีเดี๋ยวแป๊บน,นึงนะผมขอหายใจก่อนเพราะมันพูดเยอะจนผมไมได้นี โอเคคุสแอนแอนนิเวอร์โดนเพราะฉันไม่เคยทำมาก่อนไอแอมบีนัมเบอร์คืออูไอแอมนีนัมเบอร์ฉันจะเป็นที่หนึ่งทำงานหนักหนักวอล์ a แอนเฮร y ฮาร์ทำงานหน,น,น,นักมากและยูนิสโร o วอน e ยาจนโดนกว่าที่ต้องการริชจัสต์เด h e s ซัน e ยาขึ้นมองดวงทิศใช่ f ัสต์อากันลร้แรงเหมือนเหมือนปืน ชอสเตอร์กอนหน้าชุดคนยิงจะยิง I am gone o ่อน o ุดยูนิตลิฟวิ n วอนยาฉันจะยิงจนกว่าฉันจะชนะเย่เอาไปดูเนี่ยอมาออนฉันจะทำตัวเอง so godgena ฉันต้องผ่านมันไปให้ได้แอนทุกคนสิ่งเดียวที่ฉันรู้ is love one I am doing การรักสิ่งที่ต้องทำ นี่ว่ากิฟต์แฮปนิชโชว์อย่ายอมแพ้ t ท f a ฟาร p r o v อ it จนในที่สุดฉันก็พิสูจน์มันได้ n e v ว r l i ิซึ n นทูโนฉันไม่เคยฟังไม่ไม่เป็นฉันอยาก I just wanna ค r e p Mo v i ฟฉันแค่อยากจะเดินต่อไปอย่าพูดอ่าดิสอารใช่ฉันจะบนถศิลปะ เป็นยาตัวเดียวที่ของฉันที่มันมีทุกอย่างที่ฉันทำ I am just big ฉันแค่จริงใจ I am sick big ฉันเบื่อที่ถูกเมา Feel and yeah รู้สึกถึงอะดีนาละอะดีลีนของตัวเอง I do just want I do ฉันจะทั้สิ่งที่ัำทำ and I hope let me rely on y o ฉันหวังว่าคุณจะเข้าไปให้เข้าไปเถอะ I am G 14. Oh yeah. ฉันรู้สึกขอบคุณอ b บบาอ Oh yeah. ได้ Oh yeah. I am stable. Oh yeah. ฉันมั่นคง Oh yeah. No, i b not. Oh. ไม่ไม่มีฉลาก Oh yeah. Oh ใช่ You คนมีรู้จักฉันฉันมี a l l y p a s s มีแต่ทาง I am o l l y but them. เงาแต่เหงา I am going win yeah ฉันจะชนะโอเคนี่สำหรับคำแปลทั้งหมดที่เขามีมาให้สำหรับใครอยากไปดูของจริงเป็นเกี่ยวกับเพลงนี้แล้วก็ลิงก์อยู่ใต้ล่างควาความคิดเห็นนะครับอย่าลืมไปกด Subscribe กดไส กดซับสไคร์ผมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ